วัดห้วยปลากั้ง อยู่เคียงฝั่งน้ำกกเชียงราย เชิญสาธุชนทั่วไทยทั้งแดนไกลร่วมใจสร้างบุญ ใกล้พระเจดีย์สิบสองราศีมั่งมีเพิ่มพูน เสน่ห์ไม้จันหอมกรุ่น จากองค์บุญแม่พระกวนอิม พระอาจารย์พบโชคติสสวังโส ขอโมทนา เจริญพรญาธรรมศรัทธา เมตตาอาหารภัตตาคารชวนชิม เลี้ยงเด็กกำพร้าร้อยกว่าชีวิตได้มีรอยยิ้ม ร่วมสร้างองค์แม่กวนอิม ใหญ่กว่าองค์ใดในโลกที่มี
ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาสร้างสรรค์วัดวาอารามให้รุ่งเรืองบำเพ็ญกิจสืบเนื่องกับชุมชนสงเคราะห์ผู้คนทุกชนชั้นวรรณะเจริญธรรมท่านผู้ชมผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านอาตมาภาพพระไพศาลประชาทรพบโชคติสสวังโสเจ้าวาดวัดห้วยปลากั้งทุกคนได้เห็นบริบทของโรงพยาบาลวัดห้วยปลากั้งเพื่อสังคมก็จะรู้เลยว่า มีการเปิดรักษาพยาบาลในวัดขึ้นสร้างโรงพยาบาลขึ้นมาในวัดเป็นโรงพยาบาลขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบเตียงแต่ปัจจุบันให้การรักษาพยาบาลด้านเวชกรรมไปกลับกับทุกคนคนใดก็ได้ในบริเวณที่รอบข้างวัดหรือ ในจังหวัดเชียงรายมารับใช้บริการที่นี่ที่นี่จะมีคลินิก อายุรกรรมคลินิกทันตกรรมแล้วก็ดูแลผู้ป่วยติดเตียงเราดูแลผู้ป่วยนี้แต่วัดนี้ ขีดความจำกัดสามารถของโรงพยาบาลก็คือรับผู้ป่วยไว้ ในด้านอายุรกรรมถ้าเป็นหนักๆเราก็จะส่งต่อไป ด้วยความเห็นความเหลื่อมล้ำต่ำสูงของระบบสาธารณสุขจึงจัดการให้สร้างโรงพยาบาลวัดห้วยปลากั้งเพื่อสังคมขึ้นเพื่อแบ่งเบาภาระของทางราชการและอำนวยประโยชน์อำนวยสุขให้แก่ประชาชนผู้ได้รับความเจ็บป่วยจึงเปิดการรักษาพยาบาลวันหนึ่งประมาณสามร้อยรายที่ผู้คน มาใช้บริการโรงพยาบาล โรงพยาบาลนี้เปิดมาได้สามปีแล้ว ขึ้นปีที่สามก็ประชาชนเริ่มรู้จักแล้วก็ได้ช่วยเหลือประชาชนหลายแสนคนแล้ว อำนวยอวยพรอวยผลให้ทุกคนทุกท่าน ให้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยพ้นเคราะห์เสนียดจันไร อุปสรรคใดๆจงมลายหายสิ้น คิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนา ดังแก้วสารพัดนึกทุกประการนั้นเทอญ ก็วัดห้วยปลากั้ง อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย จะแต่เดิมเป็นวัดร้าง เป็นสำนักสงฆ์ แล้วก็พัฒนาขึ้นเป็นวัดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นี่เอง เดิมอาตมามาอยู่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นสำนักสงฆ์ร้าง ก็ไม่มีพระภิกษุจำพรรษา อาตมาเป็นพระรูปแรกที่มาจำพรรษาเป็นเจ้าวาดรูปแรกที่อยู่ในวัดนี้ แต่เดิมเป็นเพียงมอเขา เป็นเขาหัวโล้นอยู่ อาตมาภาพก็ได้มาสร้าง พระธาตุเจดีย์ สร้างอุโบสถ แล้วก็สร้างเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่ขึ้นมา มีกุฏิวิหารลานเจดีย์ครบพร้อม จากนั้นเริ่มเลี้ยงเด็กกำพร้ามา มีเด็กกำพร้าเลี้ยงตั้งแต่สองคน สิบคน ร้อยคน ห้าร้อยคน เจ็ดร้อยคน จนกระทั่งถึงปัจจุบัน โรงพยาบาลก็ รักษาฟรี ให้กับผู้ป่วยทุกคน จะเป็นคนในจังหวัดเชียงรายคนที่ไหนก็ตาม ที่ไม่มีสิทธิ์รักษาพยาบาลก็รักษาให้ฟรี ก็วัดนี้ก็เป็นสา ศาสนาสงเคราะห์ของทางวัดที่โดดเด่นที่ช่วยเหลือประชาชนได้เงินบริจาคจากประชาชนมาช่วยเหลือประชาชนนั่นเอง ก็อยากเชิญชวนใครที่ร่วมทำบุญโรงพยาบาล <coughs> ยาวัสดุทางการแพทย์ อุปกรณ์ทางการแพทย์ก็ร่วมทำบุญบริจาคร่วมกันที่วัดห้วยปลากั้ง อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย